นางสาวนฤมล ฤทธิแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ โรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ การบริหารงานวิชาการ ข้าพเจ้าดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ โดยมีส่วนร่วมในการจัดทำและนำแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแผนงาน ติดตามการจัดทำสารสนเทศ ฐานข้อมูลคุณภาพ และสรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเอง โดยเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน จัดการศึกษาด้านอาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษา และวิทยาลัยการอาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีการ ในการจัดการเรียนการสอนทักษะด้านอาชีพจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ส่งเสริมสนับสนุนคณะครู ร่วมรับการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ทั้งระดับเครือข่ายโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามนโยบาย ร้อยเอ็ด วัน The First Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ร่วมจัดกิจกรรมศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอน ณ โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินโครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย ในรูปแบบ New Normal ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning บริหารจัดการการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้เกิดประโยชน์และปลอดภัย จัดให้มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย วางแผนระบบการนิเทศกำกับติดตาม โดยแต่งตั้งและประชุมคณะกรรมการนิเทศภายใน กำหนดปฏิทินและรูปแบบการนิเทศ ดำเนินการนิเทศคณะครูแต่ละสายชั้น แบบกัลยาณมิตรตามตารางการนิเทศ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงบประมาณของกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ ซึ่งได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งหมดจำนวน เก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ได้ประชุมคณะทำงานเพื่อจัดทำโครงการ กิจกรรม และจัดสรรงบประมาณให้มีความเหมาะสม แต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบโครงการ กิจกรรม กำกับติดตามการใช้งบประมาณของกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ และสรุปผลการใช้งบประมาณในแต่ละกิจกรรม ให้มีความถูกต้องชัดเจน โดยประสานงานกับกลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ และดำเนินการตามระเบียบงานพัสดุอย่างเคร่งครัด เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร เช่นการจัดซื้อหนังสือเรียน การจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ การเบิกจ่ายอุปกรณ์ในการพัฒนางานของกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ การดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล มีความเหมาะสมสอดคล้องกับความเป็นจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยร่วมประชุมวางแผนงานกับคณะผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด ร่วมบริจาคสมทบทุนกองทุนมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด สื่อสารประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมให้มีการระดมทุนจากภาคีเครือข่าย เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ร่วมจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล วางแผนกำหนดอัตรากำลัง กำหนดครูประจำชั้น ครูผู้สอนประจำวิชา หัวหน้างาน และผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรมต่างๆ ให้มีความเหมาะสมกับภาระงานและศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยมุ่งประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้เรียนและโรงเรียนเป็นสำคัญ เสริมสร้างขวัญกำลังใจด้วยการทำบุญและร่วมงานฌาปนกิจบุคคลในครอบครัวของคณะครูที่เสียชีวิต สร้างความรักความผูกพันในองค์กร โดยร่วมจัดกิจกรรมมุทิตาจิตผู้บริหารและคณะครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ จังหวัดอุบลราชธานี ส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยร่วมจัดอบรมวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติจากนายมานิต คณะโต ผู้อำนวยการภารกิจกฎหมาย อุทธรณ์และร้องทุกข์ สำนักงานกคศ เป็นวิทยากรให้ความรู้ กำกับดูแลติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของครูเวร ให้เกิดความเรียบร้อยปลอดภัย และเกิดประโยชน์ต่อทางราชการ ดำเนินการนิเทศติดตามให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ มีวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพในการจัดการเรียนการสอน และการดูแลนักเรียนในปกครอง ให้มีความปลอดภัย มีความรู้ และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป โดยประชุมวางแผนงานร่วมกับคณะทำงานในขอบข่ายงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมให้มีการดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป เช่น การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียน ผ่านทางเพจวิชาการโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด การส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมให้มีการบริหารงานธุรการอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ และดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การดูแลอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องประกอบการ ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เพื่อประโยชน์ต่อการใช้งาน มีส่วนร่วมในการให้บริการ อำนวยความสะดวก ให้แก่ผู้มาใช้บริการทั้งภายในและภายนอก เช่น การเป็นสถานที่ในการสอบแข่งขันของหน่วยงานต่างๆ การเป็นสถานที่คัดกรองผู้มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า การเป็นสถานที่ประชุมของคณะผู้บริหารโรงเรียนในเครือข่าย ส่งเสริมให้สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน เช่น การระดมทุน วัสดุอุปกรณ์ การแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยน เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง เช่น ประชาสัมพันธ์ทางเพจวิชาการโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด เพื่อแจ้งสรุปผลการสมัคร การคัดเลือก และการสอบคัดเลือก เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รับทราบข้อมูล ขับเคลื่อนการทำงานด้วยนวัตกรรม สเต็ปโมเดล สแกนเป็นการสำรวจ ศึกษา ทำความเข้าใจ เพื่อเข้าถึงข้อมูล ข้อเท็จจริง สแกนทั้งนักเรียน คุณครู และโรงเรียน เพื่อจะได้วางแผนในการพัฒนาต่อไป Talent เป็นการนำพรสวรรค์ ความสามารถเฉพาะบุคคลออกมาใช้งาน เพื่อที่จะได้วางแผนในการซ่อมเสริม หรือว่าส่งเสริมให้มีความเหมาะสม Environment คือเป็นการจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน ให้เอื้อต่อการทำงานของคุณครู และโรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สวยงามน่าอยู่ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีคุณภาพ Participation เป็นการทำงานแบบมีส่วนร่วม ข้าพเจ้าดำเนินงานในรูปแบบของคณะกรรมการ ขับเคลื่อนภาระงานตามบทบาทหน้าที่ ตามความเหมาะสมเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร ขับเคลื่อน STEP Model ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการมีจิตสาธารณะเป็นฐานในการเรียนและการทำงาน เพื่อพัฒนาให้เกิดคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู และคุณภาพโรงเรียน เป็นนักเรียน เป็นคุณครู เป็นโรงเรียนที่เก่งที่ดีและมีความสุข จัดทำเพจวิชาการโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด เว็บไซต์กลุ่มงานบริหารงานวิชาการโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด จดหมายข่าวกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ เพื่อเก็บรวบรวมกิจกรรม และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของกลุ่มงานบริหารงานวิชาการและของโรงเรียน องค์ประกอบที่สาม ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการบริหารจัดการตามแผนงานทำให้กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ มีผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ ผลงานนักเรียน สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มวิชาภาษาอังกฤษ โอเน็ต ป หก สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ด้านคณิตศาสตร์ เอ็น ที ป สาม คะแนนสูงสุดอันดับที่หนึ่งของประเทศ โครงการสอบแข่งขันวัดอัจฉริยภาพทางวิชาการวิชาภาษาอังกฤษ บริษัท เซ็นเตอร์วัน เอดูเคชั่น จำกัด คะแนนยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รับโล่และเกียรติบัตรจากนายณัฐพลทีพสุวรรณ โครงการสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ บริษัทเสริมปัญญา รางวัลดาวดวงใหม่การประกวด มิสเตอร์ แอนด์ มิส Queen of Thailand นักเรียนสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อโครงการห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนปกติของโรงเรียนประจำจังหวัด ระดับชั้น ม หนึ่ง จำนวน แปดสิบเก้า คน ระดับชั้น ม สี่ จำนวน เจ็ดสิบสี่ คน นักเรียน ม สาม เลือกเรียนสายอาชีพคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ด สายสามัญร้อยละ สี่สิบ และการศึกษานอกระบบคิดเป็นร้อยละ สาม ด้านครู ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเครือข่ายโรงเรียน ระดับดีเยี่ยม สิบสาม ห้องเรียน ดีมาก เก้า ห้องเรียน ระดับดี หนึ่ง ห้องเรียน ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเยี่ยมจำนวน สิบสาม ห้องเรียน